นี่ก็เป็นตอนแรกที่อพยพกันมาเห็นไหมครับ ตอนแรกอพยพขึ้นมาแล้วก็ต้องอพยพซ้ำอีกทีหนึ่ง ปีที่แล้ว ปีที่แล้วนะปั๊มปตทนี้เรายังมาเติมน้ำมันมาวางแผนกัน ได้แต่ปีนี้ไม่ได้ปั๊มปตทนี้ จมน้ำแค่น้ำไม่ได้จม แค่น้ำ เซเว่นปิดนะเซเว่นปิด ข้างหน้าให้ดูข้างหน้านี่น้ำมา แต่ดูร่องรอยแล้วน้ำลดลงไปเยอะครับลดลงไปเยอะมาก ให้ดูครับหน้าหลังนะ อันนี้ โรงเรียนบ้านทับไทย โรงเรียนบ้านทับไทยบนสะพานลอยเห็นไหมครับประชาชนขึ้นไปอยู่บนสะพานลอย ประชาชนอันนี้ก็เป็นสุสานฝรั่ง จมทุกปีนะสุสานฝรั่งเนี่ย สุสานฝรั่งจมทุกปี เป็น สถานการณ์ล่าสุดที่ หน้าหาดคูเดื่อใช่ไหม หาดคูเดื่อ จังหวัดอุบลราชธานีครับ หน้าโฮมฮับ ปีที่แล้วที่ โฮมฮับแห่งนี้นะ ทีบินก็ใช้เป็นทางโฮมฮับก็ให้เราใช้สถานที่ มอบสิ่งของแจกสิ่งของให้กับผู้ประสบภัย ทีนี้ข้างในโฮมฮับด้านหน้าเอากระสอบทรายกั้นเอาไว้ นี่คือสถานการณ์ล่าสุดที่ นี่นะครับ ก็มีรถที่มีทหารนะครับวิ่งนำส่ง ประชาชน แม่ทัพภาคสองของทัพภาคสองนะ ถ้าผมหันซ้ายหันขวาให้ได้เห็นภาพ สองฝั่ง ก็ นะครับเป็นสายคลองย่อยที่ น้ำ ล้นจากคลองเห็นไหมครับ ในตัวเมืองที่ จะไปลงแม่น้ำมูลเนี่ยก็มีหลายคลองย่อย ข้างหน้าจะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำมูลเดี๋ยวผม ให้ชมก่อนจบไลฟ์นะให้ชม ก่อนจบไลฟ์ตรงสะพานข้ามแม่น้ำมูลนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่หาดคูเดือ พื้นที่สูงก็จะเป็นเนี่ยครับที่ ที่ ยกมา เยอะๆเรามาดูกัน มานะ อีกสักประมาณเดือนหนึ่งก็น่าจะเนี่ยตรงนี้ก็เป็น ให้เกิดผู้ประสบภัย ให้ดูบนสะพานแม่น้ำมูลแล้วค่อยจบไลฟ์นะครับ ชาวบ้านที่บ้านต่ำในซอยในซอยที่ต่ำกว่าถนนบอกได้เลยครับจมน้ำบางบ้านก็หลังคาบางบ้านก็ ครึ่งหลังคา น้ำแม่น้ำมูล น้ำนี้เต็มถนน นะครับ ส่งกำลังใจให้ด้วย พี่บินยังอยู่ที่นี่นะครับมูลนิธิร่วมกตัญญูยังอยู่ที่อุบล นะครับ ส่งกำลังใจให้ผู้ประสบภัยทุกคนนะครับ แล้วก็ขอ ให้ทุกหน่วยงานนะครับที่ลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนนั้น ปลอดภัยนะครับ สวัสดีนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ รบกวนเวลาสั้นๆ